โอเค start record นะคะ วันนี้พี่บุ๊อัดคลิปสองนะ และก็จะเป็นไพ่ใบสุดท้ายประจำราศีมีนนะ แล้วก็ครบ สิบสอง ราศีแล้วนะคะ วันนี้อัดเสร็จแล้วหนูตั้งใจเรียนแล้ววันเสาร์หน้าสอบนะคะ โอเค มา โหราศาสตร์เป็นวิชาปราณีศิลป์จะสุเอาเผากินนั้นอย่าหมาย หากมีศาสตร์แต่ขาดศิลป์ก็สิ้นลาย จะทำนายให้แม่นยำต้องชำนาญนะ โอเค มาที่ไพ่ธาตุน้ำลำดับที่สามนะ ซึ่งความแรงของเขาราศีกรกฎเป็นแรงลำดับที่หนึ่งก็คือจรราศีที่น้ำแรงเลยนะ เช่นน้ำของแม่น้ำ น้ำน้ำตก ส่วนราศีพิจิกก็คือน้ำนิ่งนะ เช่นน้ำในบ่ออะไรอย่างนี้นะ ส่วนราศีมีนก็คือน้ำที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็เทียบเคียงกับน้ำทะเลนะ เดี๋ยวก็มีคลื่น เดี๋ยวก็นิ่งนะคะ หัวข้อบรรยายยังคงทั้งหมด หก หัวข้อเช่นเดิม คือความหมายของราศีมีน ความหมายตามไพ่ การตีความ อาชีพความรักและโรคภัยนะคะ มาเข้าที่ราศีมีนนะ ราศีมีนสัญลักษณ์ของเขาคือปลาคู่นะ หันหน้าเข้าหากันนะ ก็ให้คิดถึงปลาทะเลน้ำลึกนะ ธาตุน้ำมันคืออารมณ์ความรู้สึกอันละเอียดอ่อนลึกซึ้ง น้ำสามารถไหลซึมซับเข้าไปตรงไหนก็ได้ อันนี้ตรงกับราศีพิจิกตะกี้เลยนะ ส่วนความแรงของน้ำเป็นแรงลำดับที่สาม หรือเราจะเรียกว่าเป็นอุพยราศีนะ คือความไม่แน่ไม่นอน ถ้าเป็นไฟ ไฟที่มันมีการติดติดดับดับใช่ไหม ถ้าน้ำมันก็จะเป็นเดี๋ยวดิ้ง เดี๋ยวสงบ เดี๋ยวมีคลื่น เพราะฉะนั้นราศีมีนมันคือราศีของน้ำทะเลนะ มีคลื่นบางครั้งสงบเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็เรียกว่าชีวิตพลิกผันผกผันอะไรแบบนี้กันไปเลยทีเดียว ส่วนวรรณะของเขาคือวรรณะพราหมณ์ วรรณะพราหมณ์มันคือมีความสงบเยือกเย็นชอบศึกษาหาความรู้ ชอบสั่งสอนและมีเมตตาต่อผู้อื่น รวมทั้งมีสมาธิจิตนะ ส่วนดาวเย่าเจ้าเรือนของราศีมีนคือดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเนี่ยคารมคำครูโหรจะบอกว่าทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส ซึ่งดาวพุธกับดาวพฤหัสเนี่ยเขียนใกล้กันนะ ดาวพุธกับพฤหัสเราจะใช้สัญลักษณ์ตัวเลขเป็นตัวเลขไทยนะ ดาวพุธจะเป็นแบบนี้ ส่วนพฤหัสก็จะมีการขมวดขึ้นมา เมื่อคำพุธ เมื่อดาวพุธคือคำพูด ดาวปัญญาเรียนรู้ไว ส่วนพอเป็นดาวพฤหัสใช่ปะ มีการขมวดมวยตรงนี้ก็หมายถึงการกล้าวมวยผม เรียนรู้ไว แล้วนำความรู้มาคิดตรึกตรอง ความฉลาดคือมีความเฉลียวไปด้วยนะ คิดเข้าไปด้วยนะ โอ้ยตายแล้วพี่บูหนาวอะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อัดไปแล้วก็ทำอะไรไปตามอำเภอใจอีกต่างหาก ขออภัยด้วยนะ อ้าว ตรงไหนแล้วเนี่ย อ้าว มีความพฤหัสเนี่ยเขามีการขมวดมวยผมใช่ไหม ดังนั้นก็เขาเรียกว่ามีทั้งความฉลาด แล้วก็มีความเฉลียวคิดอะไรไปด้วยนะ อะไรอย่างนี้ ส่วนดาวพุธนี่เขาจะแบบไวอะ คิดแบบเข้าหัวไวเลยแหละ ดาวพุธจะเรียนไวกว่าพฤหัสนะ ส่วนดาวพฤหัสเองเนี่ยจะมีการเพิ่มมีสติคิดรอบคอบกว่านะ คิดรอบกว่าแหม พี่บุ๊กก็ตกคำว่าครอบนะ คิดรอบคอบกว่าดาวพุธนะ พฤหัสเนี่ยด้านดีก็คือมีจิตเมตตาสูง มีหลักการมีเหตุผล แต่ด้านเสียของดาวพฤหัสคืออวดรู้จู้จี้ขี้บ่นเจ้าระเบียบนะ แต่จักรภพดวงโลกเนี่ย ชื่อเขาเป็นจักรภพดวงโลกเป็นลำดับสุดท้ายนะ เพราะเราเริ่มต้นที่ราศีเมษใช่ไหม ราศีเมษเป็นภพที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด สิบสอง ราศี ราศีมีนคือราศีสุดท้ายคือวินาศเลยนะ วินาศมันหมายถึงแดนไกล มักเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือความเสียหาย การหลุดพ้น การอยู่ไม่เป็นที่ แต่ต้องมีการเดินทางไปเพื่อเผยแผ่นะ รวมถึงสิ่งที่ซ่อนเร้นปิดบังทั้งภายในและภายนอกนะ ถ้าภายในมันก็คือเรื่องของจิตใจ ความลับที่บอกใครไม่ได้ต้องเก็บไว้กับตัวคนเดียว แต่ถ้าเป็นภายนอกก็คือเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่ไม่มีคนรู้เห็นอะไรแบบนี้นะ ก็ สรุปนะในภพเนี่ยภพจักรภพดวงโลกเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามราศีนะที่ ภพดวงโลกเนี่ยชื่อมันเป็นภพร้ายเนี่ยซึ่งเขาจะเรียกว่าทุก ทุกสถานภพ ก็คือ ภพแห่งความทุกข์เนี่ยจะมีอริที่ราศีกันไพ่ Hermit นะ Hermit แล้วก็ภพมรณะที่ไพ่ Death นะ ที่เราเพิ่งเรียนจบไปนะคะและสุดท้ายก็คือภพวินาศเป็นลำดับที่สิบส อง ก็คือไพ่ The Moon ก็จะเป็น หก แปด สิบสอง หมายถึงภพลำดับที่ หก คืออริ ลำดับที่ แปด คือมรณะ และลำดับที่ สิบสอง คือวินาศนะ ภพลำดับที่ หก คือกัน ลำดับที่ แปด คือ The Death ใช่ป่ะ The Death พิจิกนะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายคือวินาศที่ราศีมีนนะคะ ก็จะมีสามภพที่ร้าย แต่ว่าในร้ายก็ต้องมีดีเสมอนะ ไม่ได้ว่ามีแต่เสียอย่างเดียวนะคะ เรามารวมความหมาย เอ๊ะ นี่ ก็เรามาต่อกันที่จักรภพดวงโลกลำดับที่ สิบสอง นี่แหละ ถ้าคำว่าการปิดบัง การปกปิด ปิดบังซ่อนเร้น มันก็มีทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะ ถ้าเป็นรูปธรรมก็คือกริยาที่ซ่อนเร้นปิดบังต่างๆ ของที่โดนบัง โดนซ่อน โดนขโมยหายไป หรือพฤติกรรมเสแสร้งแกล้งทำ คือมีการปกปิดความจริงนะ แต่ถ้าเป็นนามธรรมจะกลายเป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของความไม่สว่างในใจ ทำให้ไม่เห็นทางภายในอ่ะ คือไม่สว่างในใจก็คือทำให้มองไม่เห็นจากข้างใน จึงแปลว่าความไม่เข้าใจ ใจไม่สว่าง ใจไม่สว่างพอที่จะมองเห็นมันอะไรแบบนี้นะ ถ้าเป็นความรู้ต่างๆเมื่อโดนวินาศก็แปลว่าความรู้ต่างๆนั้นมันมืดมองไม่เห็น ถ้าเป็นภาษายุคนี้ก็คือว่าไม่เข้าใจนี่แหละ พูดยากไหม พูดยากเชียว ก็คือถ้าเป็นนามธรรมก็คือไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราจะมารวมความหมายแล้วนะ คือเป็นคนมีความรู้ตามความหมายของดาวพฤหัสนะ มีความรู้ มีความสามารถ มีหลักการปฏิภาณไหวพริบสูง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง แต่ไม่ชอบความวุ่นวาย สันโดษ จน จนหลีกหนีจากสังคม ปลาในทะเลน้ำลึกเนี่ยจะเก็บความสามารถตัวเอง ซ่อนความสามารถ จนบางครั้งลืมไปว่าตนเองมีความสามารถขนาดนี้ ปลาเนี่ยจะทำตัวลึกลับเนี่ย คนเองก็ทำตัวลึกลับแบบปลาในน้ำทะเลเลยนะ ก็คือมีการเข้าถึงยาก แล้วก็ไม่เปิดเผยความรู้สึกให้คนอื่น ก็คือด้วยความเป็นธาตุน้ำนี่แหละก็จะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้คนอื่นนะ ชีวิตก็จะใฝ่ฝันการหลุดพ้นไปทางด้านจิตวิญญาณประมาณนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วพระสงฆ์เนี่ยที่ท่านบรรลุอรหันต์อะไรอย่างเงี้ยโดยมากเนี่ยเขาก็จะอาจารย์บอกว่าจะมีลัคนาอยู่แถวนี้แหละที่ราศีมีนนะคะ เอาเป็นว่า <coughs> พี่สาวของพี่บูเองเนี่ยเขาก็ไปบวชชีเหมือนกัน เขาก็มีลัคนาอยู่ที่ราศีมีนแบบนี้เหมือนกันเลยนะ แต่ยังไม่ได้หลุดพ้นนะคะ แต่ว่าเขาก็ปรารถนาความสุขความสงบทางใจเช่นกันนะ แล้วก็คนราศีมีนนะจะเป็นคนที่ทำงานช้าจนคนอื่นมองว่าเฉยชา แต่ถึงจะทำงานช้าก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก อันเนี้ย confirm ได้เลย เพราะว่าพี่สาวพี่บุ๊เป็นแบบนี้มาก ไม่ทันใจพี่บุ๊มากๆเลยนะ แต่ว่างานแกก็จะละเอียดเนียบอะไรอย่างเงี้ย พี่บุ๊ก็แบบว่าจะดูแย่มากเลย ถ้าทำงานแล้ว ต้องทำงานตามหลังพี่สาวเนี่ยคนแบบมันมันก็กดดันเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฉันทำงานไม่เรียบร้อย ฉันเอาเร็วเข้าว่าประมาณนี้นะ อ่ะ ก็โน้ตไว้นิดนึงว่าคนคนที่เป็นธาตุน้ำเรียนธาตุน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียนบัญชี เพราะว่าเขามีความละเอียดและเจ้าระเบียบนะคะ บางคนไม่ได้เรียนบัญชีแต่ชีวิตก็พลิกผันแบบว่าต้องไปทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามารวมที่ให้สังเกตดูที่ธาตุน้ำก่อนนะ ธาตุน้ำเนี่ยมันจะมีราศีกรกฎพิจิกมีนใช่ไหม ทั้งสามราศีเนี่ยอ่ะกรกฎคือปู พิจิกคือแมงป่อง มีนคือปลาคู่ ทั้งสามราศีเป็นสัตว์เลือดเย็นทั้งหมด ก็คือมีชีวิตด้วยสัญชาตญาณล้วนๆ มันย่อมสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะเด่นของคนธาตุน้ำก็คือใช้สัญชาตญาณเป็นหลักและความเร้นลับ นักจิตวิทยาเขาถึงให้การแบบว่า keyword ว่าเป็น feeling type นะ feeling type ทีนี้ถ้าเป็นของธาตุไฟนะ ธาตุไฟมันก็จะมี พี่คงไม่ได้ทำสไลด์นะ โอเค ไม่ได้ทำนะ อ่ะ พี่เล่าก่อนว่าธาตุไฟเองเนี่ย มันก็จะมีราศีเมษ ราศีเมษก็คือแพะภูเขา ราศีสิงห์ก็คือสิงโต และราศีธนูก็คือคนขี่ม้ายิงธนู หรือถ้าของฝรั่งเขาก็จะใช้ตัวเซนทอร์อ่ะ ที่ครึ่งบนเป็นหัวคน ครึ่งล่างเป็นช่วงม้า มันก็จะสื่อถึงประเภทสัตว์เช่นกันนะ แต่ว่าเป็นสัตว์เลือดอุ่น เพราะฉะนั้น คนธาตุไฟก็ใช้สัญชาตญาณนะ คือเขาจะเน้นคำว่าเป็น institute มั้ง ที่แปลว่าสัญชาตญาณป่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะใช้ฐานข้อมูลเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้สัญชาตญาณแล้วลุยไปเลยประมาณอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า ก็พูดไปซะเป็นการทบทวนนะคะ อ่ะ ความหมายของธาตุน้ำนะ ถ้ามองในจัตุรางคดล มันคือหนู หนูมีความเฉลียวฉลาด แต่หนูเป็นสัตว์ประเภทเหยื่อใช่ป่ะ ดังนั้นเขาจะมีความสังเกตระมัดระวังตัวสูงนะ อะไรแปลกปลอมเข้ามาอะไรเงี้ย เขาก็จะสังเกตอย่างดีเลยนะ แล้วก็ความที่ถ้าคนธาตุน้ำเนี่ย เขาก็จะระวังตัวสูงนะ แต่เมื่อใดที่เขาไว้ใจคนนั้นแล้วเนี่ย เขาก็จะแบบว่าไว้ใจมาก เชื่อใจจนกลายเป็นศรัทธาได้เลยนะ อ่า เรามาดูธาตุน้ำนะ ความแตกต่างในการบริหารนะ ถ้าเป็นธาตุไฟ คนธาตุไฟเนี่ย จะเอาชนะ จะพยายามเอาชนะด้วยพลังอำนาจ เรียกว่าธาตุไฟจะเป็นนักจัดการ เพราะว่าเขาเองก็จะเป็นวรรณะของกษัตริย์อยู่แล้ว วรรณะของผู้นำอย่างเงี้ย ก็จะเอาเอาชนะด้วยพลังอำนาจ ส่วนธาตุดิน ธาตุดินเขาจะเป็นพวก realistic เป็นนักปฏิบัติเลยเชียวแหละ ก็จะใช้ความมุ่งมั่นและความสม่ำเสมอ อ่า เรียกว่าเป็นนักปฏิบัติ ส่วนธาตุลม ธาตุลมนี่จะเป็นพวก thinking type นะ เป็นนักคิด ก็ใช้เหตุผลและระบบเป็นหลัก ส่วนธาตุน้ำ feeling type เนี่ย จะไม่พยายามเอาชนะอะไรนะ แต่จะปล่อยให้สถานการณ์พาไป เรียกว่าใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจมากกว่าเหตุผล อาจารย์บอกว่าถ้าใครมีนักขายเป็นหนู องค์กรก็ไม่ค่อยสำเร็จนะ แต่ถ้าเรามีผู้ซื้อเป็นหนูเนี่ย องค์กรจะโตเร็วมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่าหนูเนี่ยเขาจะซื้อด้วยความไว้ใจนะ ซื้อจากคนที่เขาเชื่อใจเป็นหลักค่ะ ตอนนี้มาเข้าหัวข้อที่สองแล้วนะ หัวข้อที่สอง ความหมายตามไพ่ คีย์ของไพ่มันคือจิตใต้สำนึกหรือ subconscious นะ ก็พระจันทร์ตรงนี้นะคะ พระจันทร์เขาทำหน้านิ้วคิ้วขมวดเนี่ย ทำให้มีแบบว่าสื่ออารมณ์ในด้านของความรู้สึกหดหู่ น้ำตาพระจันทร์อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ คือความทุกข์นะ ส่วนหมาสองตัวที่หอนอย่างโหยหวน ขวามือคือสุนัขจิ้งจอกนะจ๊ะตัวเองดูนะ สุนัขจิ้งจอกคือเล่ห์เหลี่ยมกลอุบาย ส่วนซ้ายมือคือสุนัขบ้านก็คือตัวแทนของความซื่อสัตย์และรักเจ้าของอะไรอย่างนี้นะ แหมคนคิดนี่ เขาลึกซึ้งมาก พี่บุ๊ก็ไม่ทันจริงๆนะ แหมมีสุนัขจิ้งจอกและสุนัขบ้านนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกัน ตรงนี้ ตรงนี้นะ ปูกุ้งอะไรตรงเนี้ย ปูหรือกุ้งน้ำจืดเนี่ย คลานขึ้นมาจากสระ แสดงถึงความตกใจกลัว เพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาคือสัตว์ที่อยู่ในน้ำ มันต้องอยู่ในน้ำ มันยังตกใจสะดุ้งขึ้นมาอยู่บนนี้ อะไรแบบนี้ หอคอย อ่ะมาหอคอยดูลึกลับ ทำให้มีความน่าสะพรึงกลัวนะ หอคอยเส้นทางที่ลาดยาวไปยังภูเขาตรงไหนนะน้องดูสิ เส้นทางยังภูเขาที่ลาดไปยังตรงอันนี้แหละ เอ้า ตรงนี้แหละ เส้นทางที่ทอดยาวไปยังภูเขาก็คือทางออกที่ทอดยาวไป แม้ยังไม่มียังไม่เห็นหนทางแก้ไข แต่อย่างน้อยก็มีเส้นทางให้ก้าวเดินไป ลึกลับซับซ้อนมากไพ่นี้เขียนได้อย่างลึกซึ้ง อ่ะ เขาตีความแล้วนะตัวเอง มาที่การตีความก็คือความผิดหวัง ความไม่แน่นอน การความเปลี่ยนแปลง ความวิตกกังวลเข้าขั้นวิตกกังวลเกินเหตุ ให้เตือนว่าอย่าไปคาดหวัง ยิ่งคาดหวัง ยิ่งผิดหวัง ระยะนี้จิตใต้สำนึกอาจมีพลังเหนือความคิด ก็น่าจะลองทำความ เขาบอกว่าก็น่าจะลองทำตามความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจ ไม่ให้อยู่ไปตามหลักเกณฑ์ปกติ ไพ่บ่งบอกถึงการใช้พลังจิต เช่น ร่างทรง มีองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไสย คาถา เวทมนต์ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ ภูตผีปีศาจได้ด้วยนะคะ พระจันทร์เนี่ย พระจันทร์เขาจะสะท้อนสภาวะทางอารมณ์ความคิดนะ เรียกว่ามีลางสังหรณ์ เป็นไปได้ทั้งความฝันหรือเพ้อฝันก็ได้นะ อิทธิพลของดาวจันทร์เนี่ย มันก็ส่งผลมายังโลกเราก็ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตือนคนที่ได้ไพ่นี้ว่าอย่าหลง อย่าลงไปอยู่ในทะเลแห่งความคิดอะไรแบบนี้ ถ้า ไพ่ The Moon เนี่ยมันสื่อในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้นะ ย้ายบ้านย้ายงานอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ พี่โบเจอกับตัว พี่โบก็บอกว่าคือเขาอะอยากจะขอย้ายงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วขึ้นไพ่ The Moon มาเนี่ย มันได้ย้ายจริงนะ ได้ย้ายงานจริง แต่ว่าเรียกว่าจบจากที่เดิมอย่างไม่สวยงาม อะไรแบบเนี้ยศพไม่สวยอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเป็นการตีความตามราศีมีนเนี่ย มันคือการหลุดพ้นได้อยู่นะ หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วราศีมีนน่ะ ดาวเกษตรเจ้าเรือนเขาคือดาวพฤหัสอยู่แล้ว เป็นดาวของความมีสติปัญญาก็สามารถหลุดพ้นจากปัญหาได้ เมื่อไรที่มีสติและจิตนิ่งนะคะ แบบนั้น มาอาชีพนะจ๊ะ ถ้าอาชีพตามไพ่เนี่ย เพราะว่าไพ่ The Moon มันเป็นไพ่ยามค่ำคืนใช่ปะ เขาก็จะเน้นว่าเป็นเกี่ยวกับพวกกลางคืน ก็คืออาชีพของคนทำงานกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ คาราโอเกะ ค็อกเทลเล้า พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของยามค่ำคืน ก็รวมไปในนี้ได้ด้วยนะ แต่ถ้าอาชีพตามราศีนะ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวมีหาง แล้วก็ขมวดมวยผมเนี่ย มันแสดงถึงผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญา ดังนั้นก็จะเป็นคนที่เป็นนักบวชพราหมณ์ผู้ทรงแก่เรียนทรงภูมิรู้ ก็เป็นพวกนักวิชาการอะไรก็ได้นะ แต่ว่าจะไปออกทางแนวหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ย มีศีลธรรมอันบริสุทธิ์เป็นผู้เผยแพร่ เผยแผ่แม้อบรมสั่งสอนคนทั้งหลาย ก็เป็นครูบาอาจารย์ให้ได้นะ เขาจะชี้แนะแนวทางในการหลุดพ้นได้ทุกอย่างอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นความรักนะ ความรักจะบอกว่าไม่มีความสุข ไม่ถึงกับเลิกลากันนะ แต่ว่าเป็นประเภทช้ำรัก รักที่ชวนให้ทุกข์ระทม คนรักมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นบางอย่างไว้ ความรักที่มืดยังมองไม่เห็นทางออกนะ ก็คือเส้นทางเนี่ยมันเรียกมันมีเส้นทางให้เดินไป แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดจุดสุดท้ายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของโรคภัยนะ โรคภัยอันนี้พี่บุ๊คเอามาจากตามไพ่นะคะ ก็คือผอมแห้งแรงน้อย เท้าพิการ แผลเรื้อรัง ฝีอักเสบนะ ส่วนราศีมีนเนี่ยเขาจะมีครองอวัยวะตรง ระบบเส้นประสาทในสมอง ระบบเส้นเลือดในสมอง ระบบความคิดความจำด้วย ถ้าภายนอกก็คือสมองเส้นประสาท ระบบความจำ ข้อเท้าฝ่าเท้า รวมถึงคนที่ส้นเท้าแตกแห้งเนี่ยก็จะมีผลต่อสมองนะ ประมาณนี้ จริงๆที่พี่บุ๊คเคยบอกว่าราศีเมษเขาจะ อะไรนะ อยู่ช่วงเนี้ย ช่วงหัว ราศีพฤษภ ราศีเมถุนก็จะที่อะไรอะปาก แล้วก็แขนใช่ป่ะ ราศี กรกฎ กรกฎก็มีแขนช่วงนี้ แล้วก็หน้าอก ราศีสิงห์ก็หัวใจ ประมาณเนี้ย มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆ แล้วพอราศีมีนเนี่ย มันจะเป็นราศีสุดท้ายใช่ป่ะ มันก็จะต่อไปที่เมษนี่แหละ ถ้าเราทำเป็นวงกลมอย่างเงี้ย ก็คือจะไปที่เมษ พฤษภไล่ไปเรื่อยๆจนถึงมีน ดังนั้นมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ปลายสุดของคนเลย เหมือนเอาคนน่ะมาทำให้เป็นตัววงกลมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีที่ข้อเท้าแล้วก็มันก็จะต่อไปถึงศีรษะกลับมาที่สมองเส้นประสาทระบบความจำอะไรแบบนี้นะ ก็วันนี้พี่บุ๊กก็ได้จบแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ราศีนะ เดี๋ยววันที่สองก็คือวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ อุ๊ย วันเสาร์พี่บุ๊พี่บุ๊เราออกไปข้างนอกกันนี่นา เพราะฉะนั้นถ้าจะสอบจะต้องสอบตอนเช้านะ สอบตอนเช้า หกโมงเช้านะคะ เจอกันประมาณนี้นะ การสอบของพี่บุ๊พี่บุ๊จะถามสั้นๆแล้วก็ตอบ โดยคือเช่นถามว่าราศี เออไพ่ประจำราศีเมษคือไพ่อะไรก็ต้องตอบ Emperor แล้วราศีเมษเป็นราศีธาตุอะไรก็ตอบธาตุไฟอะไรอย่างนี้นะ แล้วพี่ก็อาจจะถามว่าราศีธาตุไฟมีทั้งหมดกี่ราศีและไพ่อะไรบ้างแบบนี้นะคะ จะถามสั้นๆ เพราะฉะนั้นน้องจะต้องตอบนะ เป็นแบบว่าเอาถามสั้นเพื่อให้ได้ keyword ของแต่ละอย่าง ยังไม่ต้องบรรยายนะคะ เพื่อที่จะดูว่าสอบผ่านหรือเปล่านะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปแล้วจ้า ขอปิดเช็คเทปนะ